ロロノアゾロ。
Hello everybody เอาละครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีผู้ชมชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมโอเคครับเอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่channel So Axe Ter นะครับคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคคลิปนี้นะเราก็จะมาทำการจัดอันดับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อหาก็คือ ห้า อันดับ ตัวละครสายสีแดงที่สามารถเอาชนะแชงคูส ในร่างแขนเดียวร่างนี้ได้นะครับผมโอเคร่างนี้แหละเนี่ยไอ้ร่างโกงๆเนี่ยเออร่างแขนเดียวร่างเนี่ยโอเคสำหรับห้าตัวละครนี้นะครับเป็นความคิดเอ้ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลส่วนไหนหรืออยากจะให้ตัวไหนติดอันดับเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการแสดงความคิดเห็นนะเออว่ามีความความคิดเห็นอย่างไรแตกต่างกันไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะสำหรับสายสีแดงที่สามารถเอาชนะแชงคูสได้เนี่ยเออสามารถชนะได้นะบางตัวอาจจะแบบต้องใช้ฝีมือเล่นสักนิดหน่อยนะนะครับผมโอเคเพราะเนื่องจากว่าสายสีแดงเนี่ยเออก็เป็นสีแพ้ทางสำหรับแชงคูสตัวนี้นะเออแชงคูสตัวนี้มาสายสีน้ำเงินนะสายมาสีน้ำเงินเนี่ยสายสีแดงอาจจะชนะยากหน่อยนะครับผม
Nope.
แต่ก็มีบางตัวที่แบบชนะเลยนะครับโอเคจะมีตัวไหนกันบ้างเนี่ยไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็มาอยู่กันในอันดับที่ห้าที่ผมยกให้ในคลิปนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นเมาโก้ในร่างสายสีแดงสายวิ่งตัวนี้นะครับผมเออก็มีแค่ร่างเดียวนะสำหรับเกมนี้เนี่ยสำหรับเมาโก้นะโอเคซึ่งเป็นสายสีแดงตัวนี้เนี่ยถึงจะเป็นสายวิ่งนะครับแต่ผมก็มองว่ามันเป็นตัวที่ damage แรงมากๆตัวนึงเลยนะเออ skill ก็แรง cooldown skill ก็ไวอีกด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้คล่องแคล่วว่องไวนะแต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่แนะนำให้เอาไปสู้ตรงๆนะถ้าเกิดใครที่เล่นสายวิ่งเนี่ย ก็จะแบบว่าควรจะไปดึงธงถ้าถ้าเกิดอยากชนะนะเออนะครับผมแต่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดมองว่ามัน damage แรงตัวหนึ่งเลยถ้าเกิดถึงโอกาสที่ต้องสู้จริงๆเนี่ยก็แบบพอสู้แชงคูสได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคมาอยู่กันที่ character trait หรือ skill ติดตัวสำหรับตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับก็ต้องขอขอบคุณแอดมินกล้องจากเอ่อแอดมินกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับผมข้อมูลเออนั่นแหละ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกล้องด้วยนะครับผมที่ทำให้เราเนี่ยแปลข้อมูลเอ้ยแปลข้อมูลตัวละครต่างๆเนี่ยเออได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคซึ่งมาอยู่กันที่ skill ติดตัวของเมาโก้ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับก็คือ เออเมื่อล้มลงนะจะทำการฟื้นฟูตัวเองนะคือฟื้นฟู เอช พี ตัวเองนะครับผมเวลาล้มลงเนี่ยเออถือเป็นนกฟินิกซ์อมตะนะเออและเมื่อโดน knockback ก็จะทำการฟื้นฟูตัวเองเอ้ยฟื้นฟูตัวเองนะครับผมก็คือเมื่อล้มหรือเมื่อโดน skill effect ที่ทำให้เกิดการ knockback เนี่ยเออก็จะทำการฟื้นฟู เอช พี ตัวเองนะเออถึง เออสมกับเป็นว่าเป็นนกอมตะฟินิกซ์มัลโก้เลยนะครับผมสำหรับ skill ติดตัวของเขานะเออมาอยู่กันที่ skill ที่ หนึ่ง กันเลยดีกว่าครับสำหรับ you can't shake our king this early in the game เออเป็นการฟื้นฟู เอช พี นะ skill นี้นะครับผมจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี นะแล้วก็เคลื่อนที่ไปในระยะ การเอ้ยระยะทางที่ไกลพอสมควรนะครับผมแต่ถ้าเกิดในหน้าจอเราเนี่ยมีเพื่อนของเราอยู่ในทีมนะก็จะสามารถฟื้นฟูให้เพื่อนเราได้ด้วยนะครับผมเราจะพุ่งไปหาเพื่อนของเรานะเออเวลาจะเล่นไปยึดธงเนี่ยก็พยายาม เล่นถ้าเกิดใครเล่นมัลโก้อยู่นะเออเวลายึดธงก็พยายามอย่าให้เพื่อนอยู่ในเฟรมนะครับผมในการที่เราเวลาจะบินไปธงฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเออสามารถฟื้นฟู เอช พี ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผมสำหรับ skill นี้ Recover สองร้อยเก้าสิบสอง นะครับผมเมื่ออัพเต็มถึงเลเวลห้าเนี่ยและ cooldown เพียงสี่สิบสอง วินาที แต่จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือเมื่อเริ่มเกมนะจะ cooldown เจ็ด วินาทีนะตอนเริ่มเกมจะไม่สามารถใช้ได้เลยจะ cooldown จะต้องรอ cooldown เจ็ด วินาทีก่อนนะครับผมสำหรับ skill นี้ แต่ก็เป็น skill ที่โกงพอตัวนะครับผมสำหรับสายวิ่งเนี่ยเออมาอยู่ที่ skill ที่สองนะครับผมสำหรับ Phoenix Cloud ก็คือ skill ที่ได้ไปกับกรงเล็บของนกฟีนิกซ์นะเออเพิ่งซึ่งเป็น skill ที่จะมี step หนึ่งถึง step สามนะเออมีสาม step ก็คือจะพุ่งเตะ อะไรบินเตะไปมานะครับสามครั้งนะครับผมแต่เวลาศัตรูเข้าไปทีเดียวก็จะล้มแล้วนะยกเว้นพวกตัวอย่างแชงคูสหรือคาตาคุริที่ยืนได้นะครับผมที่แบบจะไม่ล้มลงในการโจมตีทีหนึ่งก่อนเออทีหนึ่งจะไม่ล้มก็จะโดนประมาณสองทีอ่ะเออเนาะไม่ไม่น่าถึงทีที่สามหรอกครับก็โดนทีสองทีก็แรงแล้วนะเออ damage ครั้งหนึ่งก็ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเลยนะครับผม และเมื่อโดนไปเนี่ยก็จะ speed ลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีด้วยนะครับผมและ cooldown skill นี้เนี่ยแบบว่าโหเซอร์ไพรส์ผมมากนะผมผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่า cooldown skill นี้เนี่ยเพียง ยี่สิบ วินาทีเองนะครับผมโอ้โหแบบว่ามันเยี่ยมยอดอะแบบ skill ก็แรงเออใช้ได้รัวๆเลยนะ skill เพียง ยี่สิบ วินาทีเองนะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยได้มาอยู่กันในอันดับที่ ห้า นะครับผมนอกจาก skill ที่จะ cooldown ไวแล้วด้วยเนี่ยยังแรงแล้วก็สามารถฟื้นฟู เอช พี ได้ด้วยอีกนะครับผม โอเค โอเคครับก็มาอยู่กันในอันดับที่ สี่ กันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ที่ผมยกให้เนี่ยก็เป็นสายวิ่งอีกแล้วนะแต่ผมก็มองว่ามันเป็นสายวิ่งที่โกงมากๆตัวหนึ่งเลยเช่นกันนะครับผมสำหรับดองกี้โฮเต้โดฟามิงโกนะครับผมเอออย่างที่ผมแนะนำไปนะว่าสายวิ่งเนี่ยก็ไม่ควรจะสู้ตรงๆนะครับผมเนื่องจากมันบางมากๆเลยสำหรับสายวิ่ง ถ้าอยากจะชนะเนี่ยก็ควรจะยึดธงให้ได้มากๆนะครับผมโอเค เพื่อให้ทีมชนะนะ ก็มาอยู่กันใน skill ติดตัวสำหรับตัวนี้กันเลยดีกว่าครับถึงจะเป็นสายวิ่งนะแต่ผมก็มองว่าเป็นตัวที่มี damage แรงนะครับผมโอเค skill ติดตัวของโดฟามิงโกนะครับผมเมื่อเราเหลือเลือดน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็จะสามารถ recover ได้ เอช พี เนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมเมื่อ เออเมื่อเราเลือดเหลือน้อยเนี่ยก็คือเวลามีศัตรูที่โจมตีเราจนจะตายเนี่ย ก็เราจะไม่ตายในทีนึงนะครับผมจะสามารถยื้อชีวิตได้อยู่ เอออีกหนึ่งครั้งนะเหมือน skill คล้ายๆหนวดดำนะครับผมเมื่อล้มลงไปแล้วเออเมื่อตายแล้วก็จะฟื้นใหม่อีก สิบห้า เอช พี นะเหมือนมีสองชีวิตอะแต่อีกชีวิตหนึ่งจะมีเพียงแค่ สิบห้า เอช พี เออแต่ก็ถือว่าดีเลยที่ไม่ตายในทีเดียวนะครับผมโอเคมาอยู่ที่ skill แรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับ Black Knight เออก็คือจะเป็น skill ที่ทำการเคลื่อนเคลื่อนที่ออกไปนะครับก็คือพุ่งออกไปนั่นเองแล้วก็ทิ้งร่างร่างเส้นด้ายไว้นะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็จะมีการโจมตีถ้าเกิดเราทิ้งร่างเส้นด้ายไว้เนี่ยร่างเส้นด้ายเราก็จะเออมี skill attack ถึง สี่สิบเอ็ด ครั้งนะสูงสุดถึง เก้า consecutive hit ก็คือน่าจะโจมตี เก้า ทีนั้นใน damage ทีละ สี่สิบเอ็ดนะก็คูณ เก้า เข้าไปนะครับผมแล้วก็จะทำการ stun น่ะโอกาสติด stun ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในแต่ละดอกนะถ้าเกิดโดนไปดอกหนึ่งก็จะยังไงล่ะติด effect time เป็นเวลา สาม วินะครับผมก็คือโดนทีหนึ่งก็จะ stun สาม วินาทีนะเออแล้ว cooldown มีแค่ สิบเจ็ด วินาทีเองนะครับผมสำหรับ skill นี้เนี่ยเมื่ออัพเต็มถึงเลเวลห้าเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าครับว่าโคตรโกงอ่ะโดฟามิงโก้อ่ะแบบพุ่งไปได้แบบแทบจะรัวๆนะครับผมพุ่งไปยึดธงพุ่งไปยึดถึงวิพุ่งไปยึดธงเออครับผมพุ่งไปยึดธงพุ่งไปยึดธงนั่นแหละครับโอเคซึ่งก็อย่างที่ผมแนะนำมาว่าสายวิ่งเนี่ยควรจะยึดธงนะไม่ใช่เอาไปสู้โดยตรงนะครับผมโอเคมาอยู่ที่ skill ที่สองนะครับก็คือ Below White นะก็คือจะเป็น skill เส้นด้ายนะครับผมพุ่งออกมาจากใต้ดินนะคล้ายๆคาตาคุริอะครับถ้าเกิดเออถ้าเกิดใครเคยเห็นก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็น skill ยังไง skill attack เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะสูงสุดถึงห้าครั้งคือหนึ่งร้อยสี่สิบหกคูณห้านะครับถ้าเกิดโดนเต็มๆถึงห้าดอกเนี่ยโอเคแล้วก็เมื่อโดนนะครับก็จะ speed ลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ max ห้าครั้งเหมือนกันเออก็น่าจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมมัน max ห้า consecutive hit เออไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไรนะครับผมโอเคแล้วก็มีถ้าเกิดโดนไปเนี่ยก็จะมีศัตรูที่โดนก็จะโดนเอฟเฟกไปถึง ยี่สิบ วินาทีนะครับผมสำหรับการที่ speed จะช้าลงเนี่ยอืมซึ่งเป็นตัวที่เออ skill นี้ก็แรงพอสมควรนะครับผมและ cooldown มีเพียงแค่ สามสิบห้า วินาทีเองนะเออซึ่งเป็นตัวที่ skill หมูนะสำหรับ skill นี้เนี่ยก็แบบว่า cooldown สามสิบห้า วินี่ก็ไม่ไม่เยอะนะเออสำหรับ skill หมู skill เนี่ยโอเคซึ่งเป็นตัวที่โกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับดองกี้โฮเต้โดฟามิงโก้น่าจะเป็นสายวิ่งที่โกงที่สุดสำหรับเกมนี้แล้วนะครับผมมาอยู่กันที่อันดับที่สามกันเลยดีกว่าครับก็คือหนึ่งในแม่ทัพขนมหวานนะครับชาร์ลอตคาตาคุรินั่นเองซึ่งเป็นคนที่มีค่าหัวเกิน หนึ่งพัน ล้านคนแรกที่ลูฟี่ได้สู้ด้วยแล้วชนะก็ว่าได้เลยนะครับผมน่าจะเป็นคนแรกนะเออสำหรับผู้ที่มีค่าหัวเกินพันล้านลูฟี่สามารถเอาชนะได้เนี่ยซึ่งชายคนนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับผมตีธรรมดาก็แรงแล้วอะสำหรับ skill ติดตัวของเขานะครับเออไม่ได้รับความเสียหายจากศัตรูโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลิ้งหลบโดยไม่รับความเสียหายหรือเอฟเฟกต์ที่ตามมานะครับผมก็คือเมื่อโดน skill อะไรหรือว่าโดนศัตรูโจมตีทำให้ล้มลงอาจจะมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะแบบไม่โดนความเสียหายหรือเอฟเฟกต์อะไรเลยนะเออโอเคแล้วก็จะมี skill อีกตัว skill ก็คือไม่ล้มลงเมื่อถูกโจมตีอย่างที่ผมได้บอกไปตอนที่พูดถึงเมาโก้นะครับผมก็คือจะไม่จะไม่ล้มลงอ่ะเออเมื่อถูกโจมตีอ่ะเออก็เหมือนคล้ายๆแชงค์นะครับผมคงจะเออถ้าเกิดถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ยังไงดีล่ะลองไปเล่นแชงค์หรือไม่ก็เล่นคาตาคุริดูนะครับผมถ้าเกิดไม่มีตัวก็เออเสียใจด้วยนะครับผมเราไปดูตามหารีวิวคนอื่นดูได้ก็ได้นะครับผมโอเคมาอยู่ที่ skill แรกกันเลยดีกว่าครับก็คือ skill power mochi นะก็คือเป็นการ ปล่อยหมัดออกไป สอง หมัดนะเออเนี่ยจะมี สอง step ก็คือหมัดหนึ่งก็จะมี damage สูงถึง สามร้อยสามสิบ เชลนะสำหรับเลเวลห้าเมื่ออัพเต็มเนี่ยแล้วก็จะมี knockback effect ตามมาด้วยนะครับผม cooldown ไปแค่ ยี่สิบเก้า วินาทีเองเออซึ่งเป็น skill knockback effect ที่ cooldown ไวมากๆ skill หนึ่งเลยนะครับผมเออโจมตี สอง หมัดหมัดละ สามร้อยสามสิบ เนี่ยเออ damage ก็แรงอยู่นะเนี่ย cooldown ไปแค่ ยี่สิบเก้า วิเองอ่ะ โอเคทำให้คาตาคุริได้มาอยู่อันดับที่ สาม ในคลิปนี้นะครับผมโอเคแล้วก็มี skill Rain Form โมจินะครับผม skill Rain Form โมจิเขาจะคล้ายๆ skill ของโดฟามิโก้นะครับที่จะทำการเออโมจิจะเอออะไรเงี้ยพุ่งออกมาจากใต้ดินนะครับผมแล้วก็โจมตี skill หมู่นะเออเป็น skill หมู่อีก skill หนึ่งนะที่มีถึง ห้า step ด้วยกันเลยนะครับผม skill attack แต่ละ step ก็จะมี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะโจมตีคูณ ห้า เข้าไปนั่นแหละ damage ที่โดนทั้งหมดนะครับผมถ้าเกิดโดน ห้า ทีก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คูณ ห้า นะนะครับแล้วก็โดนมีสถานะก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม แล้วก็มีเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที cooldown skill นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด วินาทีนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะแต่ก็สำหรับ skill ที่มีอะไรอะเอฟเฟกต์ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่มากนะครับผมจึงทำให้ชาลอตคาตาคุริได้มาติดอันดับที่ สาม ในคลิปนี้นะครับผมซึ่งเป็นสายหมัดสีแดงนั่นเองนะครับผมสายโจมตีนะอ่ะ มาอยู่ที่อันดับที่สองสำหรับคลิปนี้กันเลยนะครับผมนั่นก็คือซาโบในร่างหมัดสีแดงนั่นเองนะครับผมซึ่งผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โกงมากๆตัวหนึ่งเลยนะเออสำหรับ rank สูงๆเนี่ยเริ่มจับกันเอามาเล่นแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่โกงมากๆเลยตัวหนึ่งอ่ะเออไต่ rank สูงๆได้สบายๆเลยนะครับผมสำหรับ rank สูงๆพวก rank เอส เอส เนี่ยเออแบบว่าแบบโกงเกินอ่ะผมเห็นมีคนเล่นเริ่มเยอะนะสำหรับตัวนี้เนี่ยเออซึ่งเป็นตัวที่ร่างหมัดสีแดงนะครับจะมี skill ติดตัวที่เยอะมากๆเลยก็คือ อย่างแรกเลยก็คือเมื่อตัวละครจากทีมของคุณถูก เค โอ นะก็จะเพิ่ม damage critical สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะเออแบบว่าเมื่อทีมของเราถูกฆ่าเนี่ย ก็จะถูกเออ damage critical ก็จะเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอื้อหือแบบ ปกติก็โจมตีแรงอยู่แล้วแล้วยังแรงขึ้นอีกเมื่อทีมของเราตายนะครับแล้วก็ไม่ได้รับความเสียหายจากศัตรูโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเสียหายที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โหทั้งแรงทั้งถึกแล้วนี่ บอกตรงๆครับว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องตัวหนึ่งเลยนะครับผมและเมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูขณะที่อยู่ในสถานะ Flame Flame ก็คือสถานะติดไฟนะครับผมแบบว่าเราโจมตีปกติก็จะติดไฟนะครับสมมุติว่าเราใช้ skill แรกเออเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะเมื่อติดไฟแล้ว ก็จะทำให้ damage ความเสียหายเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมถ้าศัตรูติดไฟนะอืมแล้วก็ลบล้างสถานะเพลิงไหม้นะครับผมเนื่องจากเรา เป็นสายไฟนะเออเป็นร่างที่ซาโบได้กินผลปีศาจเมลาเมลาเป็นผลไฟไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะไม่สามารถติดสถานะไฟได้นะครับผม โอเคมาอยู่ที่ skill แรกเลยดีกว่าครับก็คือ Sorry เอส เอ็ม gonna use your move skill นี้นะครับผมมันจะกำเอ้ยจะทำการเปลี่ยนหมัดทั้งสองข้างนะเป็นไฟแล้วก็จะยิงลูกไฟออกมานะครับผมเป็นการโจมตีสองครั้งอ่ะแบบสองครั้งทีก็ล้มอ่ะ เออนะครับผมยกเว้นพวกแชงคูคาตาคุรินะเออที่จะไม่ล้มลงอ่ะในการโจมตีครั้งแรกอ่ะ นะครับผม โอเค เมื่อโจมตี สอง ครั้งนะก็จะทำให้ ให้มีโอกาสที่จะสำเร็จในการติดสถานะ Flame Flame ก็คือติดไฟนะครับ โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วก็จะติดสถานะ เอ้ย เมื่อใช้ skill เนี่ยก็จะมียังไงเดี๋ยวเอฟเฟกต์อะอยู่ได้ถึง ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับผมในการโจมตีระยะไกลที่จะปล่อยไฟออกไป สอง ครั้งนะครับผม และ cooldown skill นี้ก็จะเยอะหน่อยนะแต่ก็ใช้ได้ถือว่าโกงอะ skill โอ้โห skill โกงขนาดนี้ถ้าเกิด cooldown ไม่เยอะเนี่ยก็ไม่รู้จะโกงขนาดไหนละโอเค cooldown ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด วินาทีนะครับผมไปอยู่ที่ skill ที่สองนะครับก็คือ Flame Dragon King หรือกรงเล็บมังกรเพลิงนะครับผมนั่นแหละ ก็จะมี skill attack อยู่ที่ หกร้อยหกสิบ นะครับผมถือว่าแรงนะเออแล้ว cooldown ไปแค่ ยี่สิบห้า วิเองเหรอเนี่ยโอ้โห ยี่สิบห้า วินาทีแล้ว damage โคตรแรงนะขนาดนี้นะโอ้โหเป็นตัวที่ cooldown skill ก็ไวแล้วโคตรโกงนะครับผมท่าก็เร็วเออ skill skill cooldown ก็เร็วเออโคตรโกงอ่ะ บอกตรงนะครับถ้าเกิดใครมีตัวนี้เนี่ยควรหยิบมาเล่นนะเออถ้าเกิดเวลเยอะพอนะก็จะไต่ได้แรงสูงๆเลยนะครับผม โอเค และการโจมตี skill เนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะติดสถานะเพลิงไหม้นะครับผม เป็นเวลา สิบ วินาทีนะแล้วก็จะลดเลือดทีละ เก้าสิบ เออทีละ เก้าสิบ ใน หนึ่ง วินาทีนะครับผมก็เป็นสถานะติดไฟนะสำหรับเกมเนี่ยจะลดเลือดทีละ เก้าสิบ นะครับผมโอเค โอเคครับผมก็มาอยู่กันในอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจาก Marshall D. Teach นะครับหรือหนวดดำนั่นเองซึ่งเป็นตัว Extreme Legend เหมือนกับแชงคูดนะครับเพียงตัวเดียวนะเออในเกมนี้ก็จะมีเป็นแค่สองตัวนะคู่รักคู่แค้นสำหรับแชงคูดเลยก็ว่าได้สำหรับ Marshall D. Teach หรือหนวดดำตัวนี้เนี่ย เออซึ่งเป็นตัวโกงมากๆนะครับเป็นตัวแก้ทางแชงคูดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับถึงสีจะแพ้ทางแต่ก็เออแชงคูดก็ไม่น่าจะเอาลงนะถ้าเกิดเวลพอๆกันเนี่ยหรือเวลมากกว่าเนี่ยอืม แล้วนะครับ skill ติดตัวของหนวดดำนะครับผมก็จะมีเมื่อโจมตีศัตรูที่เป็นผู้ใช้พลังนะจะเพิ่มความเสียหายขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแชงคูดจะไม่ใช้เอ้ยถึงแชงคูดจะไม่ใช่ผู้ใช้พลังผลปีศาจก็เถอะแต่ก็ เออมันก็โจมตีแรงอยู่แล้วสำหรับหนวดดำเนี่ย skill มันโกงนะครับผมโอเคสำหรับ skill ติดตัวที่สองนะเมื่อฟื้นฟูเอ้ยฟื้นฟู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี หนึ่งครั้งเมื่อความเสียหายที่มาจากศัตรูนั้นมากพอเอ้ยมากพอที่จะทำการ เค โอ คุณได้นะครับผมก็คือคล้ายๆโดฟามิงโก้แหละครับที่ผมได้พูดไป ก็คือเมื่อเราแบบตายครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกรอบหนึ่งด้วยอะไร เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ตายยากมากๆเลยนะครับผมตายแล้วฟื้นขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเคมาอยู่กันที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ Black Vortex นะครับผมเป็น skill ที่การทำการสร้างหลุมดำนะอืม โดยจะมีสอง step ด้วยกันก็คือดูดและต่อยนะเออสำหรับ skill นี้เนี่ย skill นี้นะครับผมความมืดโอกาสสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออเมื่อโดนเนี่ยและความมืดเป็นระยะเวลาสามวินาทีจะติดสถานะเนี่ยสามวินาทีและทำให้ศัตรูเนี่ยวิ่งช้าลงอ่ะเคลื่อนที่ช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ระยะเวลาโจมตีเอ้ยเป็นเวลา ยี่สิบวินาทีนะครับผมเออเมื่อติดสถานะ ติดความมืดเนี่ยอืม เออก็คือเคลื่อนที่ช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีอะไรครับโอเคมาอยู่ที่ step ที่สองก็คือ skill โจมตี สามร้อยแปด นะเมื่ออัพเต็มอ่ะเออ cooldown ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับผมสำหรับ skill นี้โอ้โหแบบว่าถ้าเนี่ยโกงนะ cooldown ยังเร็วอีกอะเป็นตัวที่โกงอะเออมันก็ตัวโกงอยู่แล้วสำหรับตัวนี้ใครๆก็คงจะรู้กันดีนะครับผม แล้วก็ power user เหรออืม เพิ่มความเสียหายต่อศัตรูที่ติดสถานะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ๋อเมื่อติดสถานะความมืดเนี่ยเมื่อดูดเข้ามา damage ก็จะเพิ่มเข้าไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็เหมือนเพิ่มสองเท่าอ่ะใช่ป่าวะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สองเท่าเนาะโอเคก็คือสามร้อยแปดคูณสองเข้าไปก็จะเป็นหกร้อยสิบหกนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับ skill นี้แบบว่าโคตรโกงอ่ะท่าไหนก็โกงนะหนวดดำเนี่ยโอเคมาอยู่ที่ skill ที่สองก็คือ Black Hole Liberation Liberation อ่านว่าอะไรวะเนี่ย Liberation หรือช่างมันเถอะโอเคครับก็จะมีสอง step นะครับสำหรับ skill นี้ก็คือดูดแล้วปล่อยขึ้นเอ้ยดูดแล้วปล่อยนั่นแหละมีดูดแล้วต่อยแล้วก็มีดูดแล้วปล่อยนะครับผมสำหรับ skill นี้ก็จะเป็นการโจมตีศัตรูโดยรอบนะครับผมรอบๆตัวนั่นแหละ skill attack นะครับก็คือห้าสิบสองครั้งสูงสุดถึงห้าครั้งนะครับผมก็คือเป็นการโจมตีแบบดูดเข้ามาห้าสิบสองคูณห้าเข้าไปเออถ้าเกิดโดนหมดอะแล้วก็ปล่อยเข้าไปใน skill ที่สองอีกเป็นหกร้อยสอง damage นะแล้วมี knockback effect ด้วยก็คือเมื่อโดนท่านี้เข้าไปนะก็จะเป็นการ ทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกไปนะครับผมโอเคมันอยู่ที่ step แรกก่อนนะครับก็คือจะ ติดสถานะความมืดนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลาสามวินาทีนะครับผมก็คือน่าจะเป็น เคลื่อนที่ช้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะเออนี่ไม่แน่ใจนะเออมันก็ไม่ได้มีเขียนบอกว่าจะติดสถานะความมืดแน่ๆครับผมก็คือเคลื่อนที่ไม่ได้อะเออประมาณนั้นแหละครับ cooldown skill นี้ก็จะนานหน่อยนะคือห้าสิบห้าวินาทีก็เป็น skill ที่โกง skill หนึ่งนะถ้าเกิดใครเล่นหนวดดำก็ควรจะใช้ skill นี้ให้โดนนะครับผมเพื่อจะทำการป้องกันธงนะเออ แล้วก็เพื่อผลักศัตรูให้กระเด็นออกไปอ่ะ knockback effect นะครับผม โอเคใครก็คงจะรู้ความสามารถมันดีอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Marshall ดี ที ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โกงมากๆน่าจะโกงที่สุดในเกมแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยเออถ้าเกิดให้มาเทียบกันก็แบบสูสีพอๆกันกับแชงคูสนั่นแหละครับอยู่ที่ step คนเล่นด้วยนะครับผมโอเคเป็นตัวที่ boost ลงนะอืม อี เอ็กซ์ หรือ cover boost เนี่ย อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ นี่ก็น่าจะมาจากมาจากอะไรวะเออนั่นแหละครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผม เอาละครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้าอันดับตัวละครสายสีแดงที่สามารถเอาชนะแชงคูสแขนเดียวตัวนี้ได้นะครับผมถึงจะเป็นสีที่แพ้ทางไปหน่อยเนี่ยแต่ก็ถ้าเกิดมันก็มียังไงมันก็ไม่แตกต่างกันมากหรอกครับมันมีผลแตกต่างไม่มากก็คือตีไม่ติดคีแต่ฝั่งนู้นจะตีเราติดคีประมาณนั้นแหละแล้วก็มีข้อเสียเปรียบหลายอย่างนะถ้าเกิดเราสีแพ้ทางเนี่ยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็จบกันไปแล้วนะถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมส่วนไหนหรืออยากให้เพิ่มเติมตัวอะไรเข้าไปเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะเออที่ใต้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเออสำหรับช่องน้อยๆช่องนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม สวัสดีครับบายครับ